โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณกับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้ววันนี้ผมจะมา แนะนำฮีโร่น่าไต่แรงค์ในซีซั่น 22 และ 23 ที่กำลังจะมาถึงในซีซั่นหน้านี้นะครับ ก็จะมีฮีโร่อะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะทุกคนใกล้ถึง 1,000 sub เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเลยคำเตือนก่อนเลยใครที่จะดูคลิปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบใจหรือใครที่ไม่พอใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะบ่นอาจจะอะไรได้แต่กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่แทงนะผมจะแนะนำตำแหน่งละ 2 ตัวเท่านั้นนะเพราะว่าฮีโร่ตัวเก่งๆเนี่ยมันเยอะนะครับแต่ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะหยิบมาแค่ 2 ตัวพื้นฐานก่อนนะทุกคนถ้าใครที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอให้ทำ EP 2 อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกของแทงหรือ support ในวันนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือโวคอร์ดนั่นเองนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับในด้านของการล้วง damage นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด fight ตาม fight นะครับอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับสามารถล้วงเองได้ด้วยนะแบก rank ได้ดีนะครับเป็น roam ที่สามารถแบก rank ได้อะคิดเอาตัวมันเก่งขนาดไหนอะก็เป็นฮีโร่ที่แบบว่าไม่ต้องการตัวล้วงก็ได้นะครับล้วงเองนะครับลูกน้องไม่โหดเท่าพี่อะไรอย่างนี้นะครับตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เดือดๆหน่อยนะตอนนี้โอ้ก็รู้สรรพคุณกันดีนะครับก็ใครที่มองหาตัว roam ดีๆสักตัวเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นเวิร์คอร์ดเลยนะครับตัวแรกนะ ก็จะประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันเลย โอเคตัวที่ 2 ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นมีน่าเลยนะครับมีน่าเนี่ยผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ draft มาเพื่อแก้ทาง carry บางตัวนะครับหรือว่าป่าบางตัว เช่นลาวิลเอเลนดอร์คาเฟ่นะครับประมาณนี้นะครับเพราะฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันชอบตัวตีเร็วๆรัวๆนะครับมันก็จะแบบ stack มันจะเด้งไวนิดนึงนะครับพอเลยชอบนะก็เวลาเจอลาวิลเนี่ยโอ้โหลาวิลแบบเหมือนอารมณ์เหมือนโดนห้ามยิงนะครับห้ามยิงอัตโนมัตินะไม่งั้นเพื่อนโดนควงตายนะครับ <laughs> ตัวมันเก่งนะทุกคนเวลาเจอ carry ตีเร็วๆรัวๆเนี่ยมันชอบนะครับ ก็ผมที่แนะนำตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่มีซีซีด้วยนะทุกคนมัน flick เข้าไปฟรีๆเปิด fight เพื่อนเซ็งงามๆรวบ5รวบ4อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ผมแนะนำเลยนะ ในตำแหน่งของ support หรือว่าแทงค์นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกันตำแหน่งต่อไปเลยเลยโอเคเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่ง fighter กันเลยไปตำแหน่ง fighter หรือว่าตำแหน่ง offlane ที่ผมจะแนะนำตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือ เยน่านั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะอึดมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ไวนะครับเคลียร์ wave เก่งล้วงได้นะครับยืนแทงได้ด้วยนะครับเป็นฮีโร่ที่สามารถแบก rank ได้ชิวๆเลยนะครับถ้าใครที่เล่นเก่งเล่นเป็นนะ ก็เป็นฮีโร่ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากจะมองหา offlane ดีๆสักตัวนะผมก็จะแนะนำเป็นยีน่าเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นได้หลายรูปแบบมากเลยนะ ยิ่งใครที่ดักยากเก่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเซียนนะครับ ตัวที่ผมเนี่ยไม่อยากเจอเลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นโอเมนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ ทุกคนใครที่ไม่ใช่ main offlane เนี่ยก็อยากจะหา offlane ดีๆสักตัวไปเล่นเนี่ย ไม่ใช่ตัวส่วนของทีมเนี่ยก็จะแนะนำเป็นโอเมนเลยนะครับโอเมนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะอึดมากเลยนะครับ สามารถ split lane เก่งนะ เจอ 2-3 ไหวนะถ้าไม่ใช่ตัวแพ้ทางนะ ก็จะแบบว่ายืนแบบโอ้โหทั้งวันนะครับก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็นฮีโร่ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครที่มองหา offlane ที่เล่นง่ายๆเก่งๆสักตัวก็แนะนำเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแถมให้เนี่ยก็คือฟลอเรนติโนนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ skill play แล้วก็ความชำนาญในการเล่นฮีโร่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าระดับกลางๆระดับน้อยๆเนี่ยโอ้โหเล่นยากอยู่ดีนะครับ ต้องใช้ความชำนาญระดับเซียนเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นฟลอเรนช่ำระดับ คือเทพอ่ะใครเล่นลำเทพไม่หลุดดอกเลยเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่แบก rank ได้ดีสุดๆเลยนะครับ ก็ไม่มีใครชนะพี่แกได้จริงๆนะในเลนอ่ะ <laughs> ยกเว้นหยานเวล12อ่ะสู้ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ใครที่มองหาว่าพี่ผมอยากเป็น main offlane อยากแบกเพื่อนด้วยตำแหน่ง offlane เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นฟอร์เรนเลยนะครับ ไปก็มีแค่นี้เนาะ offlane 3ตำแหน่ง 3 ตัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปตำแหน่งต่อไปกันเลย ตำแหน่งต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือตำแหน่งของ jungle หรือว่าป่านั่นเองนะครับ ตัวแรกที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่มีชื่อว่านาคอสนะครับตัวโหตัวนี้เนี่ยมาแรงมากเลยนะครับ โดนแบนทุกเกม <laughs> ใครที่เป็น main นาคอสเนี่ยจะเข้าใจดีนะครับว่าโอ้โหพี่ปล่อยให้ผมเล่นเถอะผมไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้นะโอ้โหตัวมันเนี่ยเก่งมากเลยนะเขาแบนกันระนาวเลยนะครับ ก็หลังจากที่โดน buff มานะครับให้ ulti เนี่ยอึดขึ้นมีความเร็วโจมตีที่นานขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นตัวที่เก่งโคตรๆเลยนะครับ ก็สามารถล้วงได้ดีล้วงได้ง่าย เข้าถึงตัว carry ตัวหลังได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตายยากด้วยนะ damage ก็มีนะครับ โอ้ก็ครบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเจอป่าตัวไหนก็เจอได้หมดเลยนะครับ ตัวแพ้ทางเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับ หรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ โอเค ก็เป็นตัวแรกนะ แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญหรือว่า skill play ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ ทุกคนใครที่อยากจะมองหาป่าแบกๆเนี่ยผมก็จะนำเป็นนาคอสเลยนะครับ ก็ ถ้าหลุดก็เล่นเลยนะทุกคน <laughs> ไปทุกคนไปตัวที่ 2 กันเลย ตัวที่ 2 ที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือเอเลนดอร์นะครับในตำแหน่งของ jungle นะโอ้ตัวนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งฟาร์มไวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ พลิ้วไหวดังสายน้ำด้วยนะถึงตัวมันจะบางตัวมันจะมีข้อเสียเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับข้อดีแล้วเนี่ยข้อดีมันเยอะกว่านะครับ ก็ตัวที่จะสามารถ เขาเรียกว่าหลบหลีกไวนะครับพลิ้วไม่แพ้นาคอสเลยนะแต่นาคอสมันแต่นาคอสต้องตีใกล้มันเลยแบบ เสียเรื่องมากกว่าเอนดอร์นะเอนดอร์แบบ ผิวนะครับผิวไหวดังสายน้ำนะก็แนะนำเลยนะครับฮีโร่เอเลนดอร์เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มค่อนข้างไวนะครับดีเก่งครับแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้ใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับทุกคนใครจะเล่นก็อย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับไป เราไปตำแหน่งต่อไปกันเลยโอเคทุกคนเรามาเริ่มกันในตำแหน่งต่อไปตำแหน่ง mage นั่นเองนะครับฮีโร่ที่ผมจะแนะนำในการแบก rank เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะทุกคนใครที่เล่นเป็นเนี่ยอย่าลีรออย่าลีลานะครับจัดเลยโรลิออนนะครับเป็น mage ที่ค่อนข้างที่จะ เล่นได้เก่งมากๆเลยนะครับตัวมันเนี่ยโซนได้ทำซีซีก็มี damage ก็มีครับโอ้โหยิงโฟก stomp lane อะไรอย่างเงี้ยแบบกดดันเลนเอาเก่งมากเลยนะครับเป็นตัวที่ ใน Pro League หรือว่าใน rank Gold เนี่ยเขาใช้กันบ่อยมากเลยนะครับใน Pro League เนี่ยแทบโอกาสหลุดเนี่ยแทบจะ 0.0.0% เลยครับคือมันน้อยมากนะโอกาสหลุดนะ คือแบบเป็นฮีโร่ที่เก่งโกงครับไม่ว่าจะโซนทำซีซีนะครับหลบหลีกก็มีอมตะก็มีนะครับโอ้โหสุดยอดจริงเนี่ยตอนนี้แต่ผมเล่นไม่เป็นหรอก <laughs> ผมยังยกว่าวอยู่เลย โอเคก็แนะนำเลยนะครับใครที่อยากจะมองหา main mage สักตัวนะครับก็แนะนำเลยครับโรลิออนนะใน rank ตอนนี้ก็หลุดค่อนข้างบ่อยนะครับก็แนะนำเลยนะครับตัวไต่ rank ค่อนข้างดีนะไปแต่เราไปตัวที่2กันเลย โอเค ทุกคนผมจะไม่แนะนำ mage ตัวที่ 2 ที่น่าเล่นและก็โคตรเก่งเลยนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเจ้าคิกซี่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะแต่หลายๆคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบเล่นกันเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันไม่ค่อยเท่นะมันไม่ค่อยพริ้วไม่ค่อย smooth นะเขาเลยไม่ค่อยชอบเล่นกัน นะครับแต่ใครที่ ลองเจอคิกซี่หรือว่าเคยดูคิกซี่มาแล้วจะเข้าใจถึงความเก่งความโกงของมันนะครับตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีซีซีที่ค่อนข้างยกง่ายและแม่นยำมากเลยนะครับ ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแบบทะลุทะลวงเลยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยโอ้โหบอกไปก่อนมันแรงทุก skill จริงๆนะครับคนคนนี้นะก็แนะนำเลยนะครับ mage ตัวนี้นะใครที่มองหา mage เล่นง่ายๆนะครับบางเล่นง่ายๆ skill แรงๆนะครับตัวโกงๆนะก็แนะนำเป็นคิกซี่เลยนะครับผมไปประมาณนี้อะเนาะ mage ก็อย่าลืมนะครับคิกซี่ไปไปตำแหน่งต่อไปกันเลย โอเคแล้วก็มาในถึงตำแหน่งสุดท้ายกันแล้วนั่นก็คือตำแหน่งของ carry นั่นเองนะ carry ที่ผมจะแนะนำตัวแรกนี่ก็คือ ตัวนี้จริงๆนะไฮยาเตะนะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยครับหลุดใน rank ค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่เขาจะแบนไฮยาเตะกันนะส่วนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แบนทำไมนะเพราะว่าฮีโร่ carry มันก็น้อยอยู่แล้วนะจะไปแบนอีก อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรเขาก็แบนถูกแล้วผมหมั่นไส้ผมอยากเล่น <laughs> ไปเล่นสักทีนะครับแบนตลอดแบนอยู่ได้นะครับก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะ ผิวไหวเก่งนะพลังเขาเรียกว่าอะไรวะความ การทำ damage เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะมี damage true damage ด้วยนะยิงแทงแป๊บเดียวก็ร่วงแล้วนะครับก็เป็นตัวที่ไว ulti คุณไอบิดก็มีนะครับเก็บ skill ได้ดีนะก็แนะนำเลยนะครับใครที่อยากจะเล่น carry หา carry เก่งๆสักตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็นไฮยาเตะเลยนะครับไปตัวที่2กันเลย ตัวที่2ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือเอลซูนั่นเองนะเป็นฮีโร่ที่ carry ที่หลายๆคนเนี่ยเขายังไม่ยอมรับกันนะครับก็แบบทีมกูเอลซูอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าใครจะเล่นเอลซูเนี่ยก็ต้องหัดกันก่อนหัดให้ดีนะครับเพราะว่า skill ซูมเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับใครที่เล่นจะซูมเนี่ยก็ จะเป็น carry ที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะใครที่เอาแต่ซูมนะครับใครที่เล่นได้แบบ จังหวะไหนซูมจังหวะไหนยิงธรรมดาเนี่ยคนนั้นแหละครับเขาจะเป็นคนเล่นเอลสูที่น่ากลัวมากเลยนะใครที่ซูมแบบแม่นมากเหมือนล็อกเป้าเนี่ยโอ้โหคนนั้นยิงน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะคนก็เวลาเล่นเอลสูเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับก็ฝึกยิงให้ดีก่อนนะใครที่เล่นไม่เป็นนะครับส่วนใครที่เล่นเป็นก็ น่าจะรู้ดีนะว่าเป็นตัวฮีโร่ที่ค่อนข้างที่สามารถชนะ carry ด้วยกันเองทุกตัวเลยนะครับยกเว้นโจนะที่แบบพอแบบซัมบี้ซัมบี้ซัมบี้กันได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะ carry นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำฮีโร่การไต่ rank นะครับสำหรับ 5 ตำแหน่งนะครับตำแหน่งละ 2 ตัวนะครับก็มีแถมไปด้วยตัวหนึ่งนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะในการแนะนำฮีโร่นะ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับใครที่เห็นด้วยก็ ยินดีนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับในความไม่สะดวกตรงนี้นะทวนไปไว้เจอกันคลิปหน้าทวนสวัสดีครับ